ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่องMagicKnit Byของขวัญช่องที่จะเมาเรื่องของงานถักงานฝีมือ โอเค คลิปนี้นะคะ ก็จะมาชวนไม่ใช่น้อง <laughs> เอาน้องออกไปก่อน เราจะมาชวนร้อยลูกปัดนะคะ มาดูกันว่าลูกปัดขนาด 2-3 มิลแบบนี้เนี่ย เราจะทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปร้อยเราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนแน่นอนค่ะลูกปัดนะคะขนาด 2-3 มิลนะจ๊ะแล้วก็เอ็นค่ะอันนี้ขวัญจะใช้เป็นเอ็นปกตินะคะก็ขนาด 0.6 เหมือนเดิม กระดุมนะคะเป็นกระดุมตัวผู้และตัวเมีย stopper แล้วก็ คีมโอเควัสดุอุปกรณ์พร้อม เราก็ไปลงมือ ร้อยกันเลยค่ะ
โอเค ขวัญก็กะขนาดของเอ็นก็ยาวประมาณหลาหนึ่งนะคะ จริงๆยาวไว้ดีกว่าสั้นนะคะ ก็จับเขาพับครึ่งนะคะ ทบทบทบอ่ะโอเค แล้วก็ให้เขาให้ได้กึ่งกลางบีบเขานิดนึง จากนั้นแล้วนะคะ ก็จับกระดุมแยกตัวผู้แล้วก็ตัวเมียออกจากกันก่อน จะเริ่มจากฝั่งไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย จากนั้นแล้วก็ร้อยตัว กระดุมนะคะ อุ้ย <laughs> มองจากกล้องนะคะ ก็เลยไม่ค่อยเห็น ก็ร้อยลงเข้าไปในเอ็นให้ไปอยู่ในจุดกึ่งกลางก่อนจ้า ก็จัดระบบนิดนึงนะคะ ไม่ให้เอ็นเขาเบี้ยวเขาอะไรต่างๆมากมาย จากนั้นแล้วเราก็เอาตัว stopper มาจ้ะ ตัว stopper นะคะ จะเป็นตัวล็อกนั่นเองนะคะ ล็อก หัวล็อกท้ายต่างๆนะคะ โดยมากก็ จะเป็นพวกกลุ่มงานที่เป็นงานสร้อยข้อมือ เป็นงาน สร้อยคอหรือว่าจะเป็น สายของแว่นอะไรเงี้ยนะ อะไรประมาณนี้ที่ต้องการล็อกไม่ให้เขาเลื่อนนั่นเองนะคะ โอเค มันจะค่อนข้างเล็กมากนะคะ เราจับเส้นคู่ค่ะ พยายามสอดตัวเอ็น เข้าไปในตัว stopper เป็นลักษณะเส้นคู่ไม่แน่ใจเห็นไหมนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ดึงเลยค่ะ ให้ได้กึ่งกลางของตัวงาน แล้วก็เอาคีม แปะเขา บีบเขาเบาๆ อ่ะ เขาก็จะอยู่ละ ไม่เลื่อนหลุดไปไหน โอเค รู้หน้าที่ของ stopper แล้วเนอะ ต่อไปเราจะทำ
ก็ด้วยความที่ขวัญไม่ได้ร้อยงะลูกปัดนานมากนะคะก็เลยมีอาการ งงๆกันบ้างโอเค เราก็รู้จากคลิปที่แล้วนะคะว่าวิธีการร้อยแบบนี้เราจะเรียกว่าร้อยปกตินะร้อยธรรมดาก็ร้อยข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาอย่างละ2เม็ดนะคะ ความที่เอ็นยาวก็จะค่อนข้าง งงๆกันนิดนึง และด้วยความที่ขวัญมองจากกล้องด้วยเนอะนี่คือการร้อย นะคะต่อไปเราจะทำการสวนก็คือการทำให้เกิด ลวดลายของชิ้นงานนั่นเองนะคะ เล็กกันเข้าไปอีก ใครจะให้เล็กกว่านี้ไหมเนี่ย พอได้ซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็พยายามดึงชิ้นงานเขาให้เข้าไปอยู่ตรงกลางของงาน ลักษณะวงแบบนี้นะคะขวัญจะเรียกว่าวง5เพราะว่ามีลูกปัด5เม็ดนั่นเองนะคะซึ่งมันก็จะมีหลากหลายมากซึ่งเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปกันแล้วกันนะคะทีนี้เราก็กลับมาเริ่มต้นด้วยกันเหมือนเดิมค่ะข้างละ2เดี๋ยวขวัญขอใช้ไหมคนละลูกปัดขอโทษทีลูกปัดคนละสีแล้วกันเนอะเราจะได้เห็นชิ้นงานกันชัดเจนนะคะ ก็เหมือนเดิมข้างละ2เม็ดค่ะ พอได้ข้างซ้ายและข้างขวาอย่างละ2เม็ดแล้วเหมือนเดิมค่ะเราก็ร้อยสวนในการใส่ตรงกลาง ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ ไม่งงนะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความยาวของข้อมือเรานั่นเอง โอเค
ก็ณตอนนี้นะคะก็ได้ความยาวที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่พอเราได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะเราก็จับปลาย2เส้นนะคะมาปะกัน จากนั้นแล้วนะคะก็เอาตัว stopper โอเคจับเส้นคู่แล้วก็ร้อยลงไปเหมือนตอนเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกกันว่าวง6เพราะอะไรนะคะเราก็จะนับตัวนี้1 2 3 4 5 6ทีนี้ตัวนี้เหลือ4เรารวมตัว stopper กับ ตรงนี้เห็นไหมคะไม่ใช่ stopper สีส้มอันนี้เราจะเรียกว่าวง5เริ่มต้นด้วยวง5แล้วก็จบด้วยวง5นะคะ กลางเรียบร้อยแล้วมั่นใจแล้วว่าชิ้นงานไม่เบี้ยวไม่หลุดอะไรต่างๆ ก็เอาตัวครีม คือถ้าบีบแล้วคือบีบเลยนะคะมันไปกว่านี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็เวลาจะบีบเขาก็ต้องมั่นใจแล้วว่างานเราโอเคจริงๆนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ มัดจากมัดเป็นปกติอ่ะ <laughs> มัดเป็นปกติเลยนะคะ เราก็กด จริงๆขวัญก็เผื่อสายยาวไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นะคะ แล้วก็อย่าลืม ร้อยเข้าไปในตัว ลูกปัดด้วยนะคะ พอเรา ลอดระหว่างห่วง จากนั้นแล้วก็ร้อยสวนนะคะไม่ร้อยผ่าตรงแบบนี้นะคะเพราะมันจะเห็นเอ็นฉะนั้นเราก็จะร้อยไปตามลายเขา สัก 2-3 เม็ดแล้วค่อยตัดเอ็นนะคะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสร้อยข้อมือแบบกระดุมนะคะใส่เองคนเดียวก็จะยากนิดนึงนะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ อันที่จริงก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกแต่ว่าอยากจะเอามาให้ลองดูกันนะคะถึงวิธีการร้อยลวดลายต่างๆนั่นเองนะคะจริงๆส่วนใหญ่งานลูกปัดแบบนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่เราเห็นกันในรูปแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจจะไปดูวิธีการถักนะคะไหมพรมกับงานลูกปัดก็เดี๋ยวตามไปดูตรงลิงก์ตัวไอได้โอเคค่ะคลิปวันนี้นะคะก็ยาวไปแล้วนะคะขวัญก็ต้องลากันไปก่อนนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นงานตัวไหนอะไรยังไงนั้นอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะเราจะได้ติดตามงานกันได้ตลอดนะคะวันนี้ก็ไปกันก่อนค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามบาย